Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
อย่าปล่อยให้ความปวดเมื่อย ข้อเข่าติด หรือรูปร่างข้อต่อผิดรูป มาทำลายคุณภาพชีวิตของคุณ ขอแนะนำสุภาพโอสถ น้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว สกัดเย็นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าหก และสารต้านอนุมูลอิสระสูง ให้ผลลัพธ์ที่คุณสัมผัสได้จริง ช่วยดูแลสุขภาพข้อเข่า ลดอาการปวดเมื่อย ให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ลองวันนี้สุภาพโอสถ น้ำมันงาดำ น้ำมันรำข้าว สกัดเย็นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า สุภาพโอสถ เพื่อสุขภาพข้อที่ดีของคุณ
วันนี้แม่อีทมาตอกย้ำและยืนยันเลยนะคะว่ากระปุกน้ำมันงาดำรำข้าวรุ่นใหม่ที่มีรูปแม่อีทนั้นเป็นของแท้แน่นอน
แม่จ๋าพ่อจ๋าปวดข้อเข่าลุกนั่งข้อติดบิดผิดรูปสามวันดีสี่วันไข้พ่อพ่อแม่แม่ที่มีอาการต่างๆเหล่านี้อยู่นะดูรายการวันนี้ว่าเป็นกันหรือเปล่านะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกพ่อจ๋าแม่จ๋าเลยว่าให้มาฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ Rabbit Shopping ของเรามากับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุภาพโอสถ น้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าใหม่สดสะอาดบริสุทธิ์ทุกหยดเลยค่ะ
วันนี้ทั้งหมดนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ดูรายการอยู่โทรเข้ามาทานจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และส่งฟรีทั่วประเทศ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับชายและพลอยลี่นะครับใน Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ชั่วโม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ง บอกเลยเดี๋ยวนี้นะใช้ชีวิตยากขึ้น
เอาทำไมล่ะ
หลายคนประมาทกับการใช้ชีวิตนะหลายคนก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตไปแล้วเนี่ยอนาคตเราจะเหลือชีวิตให้ใช้ไหม
อืม เอา
หลายคนตื่นตอนเช้า
ค่ะ
ทำงานจนถึงดึกแล้วกลับบ้านบวก โอ ที ต่างหากพักผ่อนไม่เพียงพอบางคนก็ไม่ออกกำลังกายเพิ่มรวมไปถึงที่สำคัญสุดคืออะไรบ้างเรื่องของการกินพ่อจ๋าแม่จ๋ากินอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายกินอะไรซ้ำๆซากๆแล้วมันไปเกิดการสะสมแล้วพอวันหนึ่งที่มันส่งผลออกมามันก็มาทำลายร่างกายเราอืม
ค่ะ วิชัย อาจริงค่ะ นี่ไงพฤติกรรมเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร เอ็น ซี ดีนี่ไม่ได้ท่องศัพท์เลยนะคุณผู้ชม้ค่ะคุณพ่อคุณแม่แต่มันคือพฤติกรรมที่ทำให้เราเกิดโรคที่เขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง
โอ อืม
ซึ่งมันส่งผลมาจากพฤติกรรมที่พูดมาทั้งหมดที่พี่ชัยพูดมาตะกี้นี้มันส่งผลกับร่างกายเรายังไงบ้างโอ้โหเต็มๆเลยพี่ชัยค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน
จ้ะ อืม อ่า อ่า
โรคอ้วนลงพุงรวมไปถึงมันไปอุดตันในไขข้อในเส้นเลือด
ทั้งหมดนี้อยากจะบ บอกว่าแต่วันนี้เราสบายใจเพราะวันนี้เราสองคนมากับสินค้าขายดี
อืม ค่ะ
แล้วอยู่กับแบรนด์ที่หลายคนให้ความไว้วางใจ แบรนด์นี้คือสุภาพโอสถพ่อจ๋าแม่จ๋าซึ่งอยู่กับคนอยู่กับคนไทยนะ
นี่
ยาวนานมากว่า เจ็ดสิบ ปี เป็นประโยชน์นะครับ เรื่องของการดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองบำรุงเรื่องของกระดูกดูแลเรื่องของหัวใจเรื่องของหลอดเลือด
ค่ะ
ใช้แล้วผิวพรรณดูสดใส
คือได้องค์รวม
รวมไปถึงนะองค์รวมในการฟื้นฟูตัวเองใช้ได้จากการใช้
ค่ะ
softgel ของเขาของน้ำมันงาดำรำข้าวนั่นเอง
ง่ายๆแค่นี้และวันนี้อย่างที่พี่ชัยบอกไปวันนี้มาเป็นการเฉลิมฉลองยอดขายอันดับหนึ่งใน Rabbit Shopping ของเราวันนี้จัดโปรโมชั่นที่แรงที่สุดให้เลย
อืม เลย อ่าฮะ
หนึ่งกระปุกแบบนี้พี่ชัยจ๋าจะมีสามสิบ softgel
จ้ะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการอยู่ซื้อไปสี่กระปุก
อืม
แถมเพิ่มอีกสามกระปุก
โอ้โห
เท่ากับว่าได้ไปเลยเจ็ดกระปุกสองร้อยสิบ softgel
อืม
และยังไม่พอคุณผู้ชมขาวันนี้โทรให้ทันในรายการสดๆตอนนี้กระเป๋าที่น้องลี่ถืออยู่
เฮ้ยมันเลิศมากอ่ะ
เป็น shopping bag เป็นกระเป๋ารักโลกขออนุญาตคละสีคละแบบไปให้
อืม อืม อืม
ให้ไปอีกหนึ่งใบคุณผู้ชมบอกเลยว่าโทรให้ทันเน้นความเร็วความไวนิดนึงเพราะมูลค่ารวมของแถมทั้งสิ้น
โอ้โห
สองพันแปดร้อยสี่สิบบาท แต่วันนี้ค่ะเราให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่หนึ่งพันเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าสิบบาทเท่านั้นอืม
และที่สำคัญพี่ชัยเราจัดส่งฟรีทั่วประเท
เย
ศโอ้โหโปรโม้ชั่นดีๆแบบนี้รีบโทรตั้งแต่ต้นรายการค่ะ
ผมพันตำรวจโทวิชาติ ณ ภาโชติตำรวจเกษียณอายุเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้ค่ะ
เดินไม่ได้มา สี่ห้าเดือน
อืม
ทานไปแค่ยี่สิบวันนะผมเดินได้เลย
อุ้ยทานไปไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ถึงยี่สิบวันเดินได้เลยจริงจริง
โอ้สุดยอด นี่นะคะ
ยืนยันเลยครับใครเป็นนะหายแน่นอน
เหรอ นี่
ไม่ต้องไปผ่าเข่าหรือฉีดยา
นี่
ทานทานงาดำของสุภาพโอสถ กระปุกเดียวท่านจะหายเยี่ยม
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
สุภาพโอสถที่หนึ่งของดวงใจค่ะ วันนี้แม่อีทมาตอกย้ำและยืนยันเลยนะคะว่ากระปุกน้ำมันงาดำรำข้าวรุ่นใหม่ที่มีรูปแม่อีทนั้นเป็นของแท้แน่นอน
วันนี้ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ คุณป๋อพิษณุแดงประเสริฐ และที่สำคัญคืออยู่กับพรีเซนเตอร์ที่อยู่ตรงกระปุกนี้เห็นไหม คนแรกคนเดียว และคนปัจจุบัน แม่อีฟดวงใจหาไทยการครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
โอ้โห
ร
อืมั
บ
บอกเลยค่ะว่าพี่ชัย
จ้า
เห็นแม่ออกมาจากกระปุกเลย
ออกมาตรงเป็นๆเลย
ถูกต้องเพราะว่าเทปนี้คุณผู้ชมค่ะรายการสดๆตอนนี้ เรียกว่าเป็นการ celebrate ด้วย
อืม
สำหรับการเฉลิมฉลองยอดขายอันดับหนึ่งที่ Rabbit Shopping ของเรา
อื ม
และต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าหลายๆคนกังวลใจอยู่ดีค่ะคุณป๋อว่า เรื่องของอาการโรคข้อเสื่อมในผู้สูงอายุความจริงแล้วมันคืออะไรแล้วอาการบ่งชี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
ครับ ข้อเสื่อมเป็นอาการบ่งชี้หนึ่งนะครับของการอักเสบที่ร่างกาย ซึ่งบางคนคิดว่ามีปัญหาที่ข้อมีเสียงก๊อกแก๊กข้อติดข้อบิด
อืม
แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
อืม
ถ้าเวลาการอักเสบอาจจะอักเสบทั่วร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองอักเสบ หลอดเลือดหัวใจอักเสบ
ค่ะ
ตับอักเสบ ข้ออักเสบ เพราะฉะนั้นการอักเสบทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะทำให้สภาวะร่างกายเสื่อมลง แล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะครับ ซึ่งถ้าตามข้อมูลการเสียชีวิตของคนไทย สิบ อันดับการเสียชีวิต คือเป็นโรคเรื้อรังไม่ติดต่อนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองอักเสบ หลอดเลือดหัวใจอักเสบ เบาหวานความดันไขมัน เพราะหลอดเลือดมันอักเสบนะครับ
ค่
อืม
แล้วก็รูมาตอยด์ข้ออักเสบรวมทั้งอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ
ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือเริ่มปรับพฤติกรรมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารลดหวานจัดมันจัดเค็มจัด
อ่า
ทานธัญพืช ทานข้าวกล้องที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งตัวเนี้ยก็เด่นเรื่องการช่วยเรื่องการนอนหลับด้วยครับ
นี่ฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราสามารถดูแลตัวเราเองแบบองค์รวมได้แต่ที่ถ้ามีตัวเสริมได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนอย่างพรีเซนเตอร์ท่านนี้คุณแม่อีทของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
อยู่กับผลิตภัณฑ์นี้ก็นานมาพอสมควรแม่ถามหน่อยครับว่าจริงๆปีนี้แม่อายุเท่าไหร่นะแม่
เจ็ดสิบย่างเจ็ดสิบสี่ค่ะ
อายุเท่ากับ
สุภาพโอสถ
สุภาพโอสถเลยคือเกิดมาพร้อมกันเลยแล้วก็มาเป็นเป็นของคู่กันด้วยจริงๆแม่จ๋าตอนก่อนที่จะมาพบกับสุภาพโอสถสุขภาพแม่เป็นยังไง
เมื่อก่อนนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วแม่อีทเนี่ยลุกก็โอยนั่งก็โอยแล้วเวลาเจ็บปวดหัวเข่าเนี่ย
อืม
มันจะเจ็บจี๊ดจี๊ดจาก
โอ้
เข้าใจเลยแม่เออ
จากด้านในใช่สวทั้งหลายจะรู้ดีว่าเวลามันเจ็บ
อ่า อืม
จี๊ดจี๊ดจากด้านในมันทรมานมากค่ะถ้าขับรถนานๆมันจะมีอาการนิ้วล็อกอะค่ะใช่ค่ะลูกและอีกอย่างหนึ่งก็คือหลับไม่สนิทตื่นเช้ามาก็เพลีย
อืม นิ้วล็อกเนาะอืม
ค่
อืม
หลังจากกินไปแล้วแม่อีทก็จะหลับลึกหลับสนิทตื่นเช้ามา
ะ
อ๋อ
ก็ปิ้งอย่างนี้เลย
ปิ๊ง
นี่ไงสดใส
ค่ะ
จริง
เลยจำบทได้ขับรถไกลได้เลย
ใช
ๆใช่ถึง่กับถาม
อ่า
จริงๆค่ะ
คุณแม่เลยว่าโอ้โหคุณแม่แล้วสดใสแต่เช้าในขณะที่เราเองนะยังวัยรุ่นวัยทำงานบางทีความ fresh ยังสู้แม่อีทไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องกลับมาที่เรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม อืม
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้คุณปอขาที่ได้รับความนิยมไม่ใช่แค่การเลือกใส่น้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวอย่างเดียวแต่ใส่มาในอัตราส่วนที่มันส่งเสริมฤทธิ์กันถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับน้ำมันงาดำรำข้าวนะครับ ตัวนี้เรามียื่นจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยนะครับ ด้วย
อืม
อัตราส่วนน้ำมันงาดำห้าส่วนและน้ำมันรำข้าวหนึ่งส่วน ที่ได้เป็นอัตราส่วนเนี่ยเพราะว่างานวิจัยครับและข้อมูลตำราของน้ำมันงาดำบอกว่าประโยชน์ทางด้านการรักษาต้องใช้คู่กับน้ำมันรำข้าว
อืม
ครับ
และตำราน้ำมันรำข้าวบอกให้ใช้คู่น้ำมันงาดำ
อ๋อ
อ่
ค่ะ
เราก็เลยค้นคว้าวิจัยต่อเพราะว่าตัวน้ำมันงาดำเนี่ยครับมีสารเซซามีเซซามอลและน้ำมันรำข้าวมีสารแกมมาโรซานอลซึ่งช่วยลดการอักเสบช่วยลดปวดและช่วยเสริมการนอนหลับซึ่ง
า อืม
ผมมีร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วยนะครับ อาร์ เอ็ม ยู ที ที ว่าน้ำมันงาดำรำข้าวในสูตร ห้าต่อหนึ่ง ของเราเนี่ยครับที่มีอนุสิทธิบัตรสามารถช่วยลดปวดได้ แล้วก็ลดการอักเสบได้ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลของการทำงานของระบบเลือดได้เช่นกันนะครับนอกจากผมร่วมวิจัยกับมหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆ
อืม
รวมทั้งบริษัทวิจัยที่อยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย อันนี้ครับผมแต่งหนังสือมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของผมนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็คือเป็นหนังสือรวมตัวสมุนไพรที่มีประโยชน์ ห้าสิบสอง ชนิดซึ่งมีข้อมูลเลยนะครับว่าตัวน้ำมันงาดำมีประโยชน์มากมาย
อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหลอดเลือดนะครับการปวดข้อเข่า
อืม
การปวดกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นตำราเล่มแรกของน้ำมันงาดำรำข้าวเลย ที่จะบอกว่าตัวน้ำมันงาดำรำข้าวในอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่งเนี่ยครับสามารถช่วยดูแลประโยชน์ได้
อ่า
ทั้งสองเล่มนะครับเป็นตำราที่มี list อยู่ในหอสมุดแห่งชาติสามารถใช้อ้างอิงในการวิจัยในการศึกษาได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วข้อมูลนะครับ อันเนี้ยเป็นสูตรน้ำมันงาดำรำข้าว ห้าต่อหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสมกับคนไทย
ครับ
ค่ะ
จริงๆเหมาะสมกับทุกคนเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาหวาน ความดัน ไขมัน ปวดข้อปวดเข่า อักเสบ รูมาตอยด์ รวมทั้งเรื่องเล็บ
ครับผม
เรื่องเส้นผม เรื่องผิว เรื่องความงาม เรื่องระบบฮอร์โมนนะครับ
อืม
สามารถช่วยได้ เพราะว่าหลักการคือตัวกรดไขมันดีเนี่ยครับ มันจะเข้าไปช่วย circulate การหมุนเวียนของเลือด
อื
นะครับ
อ๋อครับ
ม
และตัว sesame sesamol gamma oryzanol นะครับ มันจะช่วยลดการอักเสบ ที่สำคัญก็คือช่วยทำให้ประสิทธิภาพการนอนดีขึ้น
ค่ะ
จะนอนหลับลึก
อืม
นอนหลับสบาย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยครับ ทั้งข้อมูลทั้งตำราทั้งงานวิจัย ที่สำคัญคือผู้ใช้จริงและไม่อีทนะครับ
อืม ครับ
ก็ทำให้ทุกคนมั่นใจได้นะครับ ว่าตัวเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลสุขภาพ และเป็นส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่มีความกังวลเรื่องโรคเรื้อรังไม่ติดต่อครับ
ครับผมเอาจริงเพราะแม่แม่พ่อพ่อที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้อยากจะบอกว่าพอเราฟังจากผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ผู้ที่เป็นคนเริ่มต้นแนวคิดแล้วพัฒนาสินค้าด้วยตัวเองมาจนถึงยุคปัจจุบันแล้วมีงานวิจัยมารองรับแล้วท่านเองก็ศึกษางานวิจัยแบบนี้ด้วยเนี่ยเราก็เลยสบายใจว่าเราคือคนปลายทางที่ได้ใช้สินค้าตรงตามคุณสมบัติที่ควรเราจะต้องได้รับด้วยดังนั้นมาถามแม่อีทกันต่อว่าเมื่อกี้คุณป๋อพูดเยอะเลยว่า
ค่ะ
<chuckles>
ใช้แล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ต่อพวงต่อผิวต่อองค์รวมต่างๆเมื่อกี้แม่บอกว่านอนหลับสบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขับรถได้ดีขึ้น
ใช่
แม่มีอะไรที่ดีขึ้นเพิ่มเติมจากนี้อีกไหมครับ
ก็ลุกไม่โอยนั่งไม่โอยเมื่อก่อนจะลุกก็โอยนั่งก็
อ่า
ค่ะ
โอยมันอาการเหล่านี้มันสำคัญนะคะเพราะว่าข้อเข่าเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนพื้นฐานเลยที่เราจะเดินเหินลุกไปนั่นมานี่แล้วแม่ยังทำงานทุกวันนี้ก็ยังเล่นละครอยู่ถ้าหากว่าร่างกายเราไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะรับงานได้หรอกค่ะไม่อยากเป็นปัญหาของกองถ่าย
ครับ อืม อ่า อืม
ที่สำคัญสูงวัยอย่างเราเมื่อลูกหลานชวนไปไหนเราก็ต้องไปนะคะคุณผู้ชมเราจะไม่เป็นสวที่นั่งเฝ้าโซฟาอยู่กับบ้าน
นี่ฮะ
นี่ค่ะไปเที่ยวตรงไหนมีความสุขจะไม่สุขคูณสองถ้าหากว่าเราไปอย่างโอยลุกก็โอยนั่งก็โอยก็เป็นภาระให้ลูกหลานแบบนี้ไม่ดีแน่
นี่ฮะแล้ววัยเจ็ดสิบกว่าอย่างแม่อีนี่บอกเลยนะ ใครที่เป็นคนทำงานรวดเร็วคิดเร็วทำเร็ว <laughs> ยังสู้แม่อีทไม่ได้
จริงๆ
แม่เขาเดินไปนู่นมานี่ติดต่อแม่คุยปุ๊บตอบปั๊บได้หมดเลย
จริงๆ และคุณผู้ชมบันไดที่หลายๆคนมองไปโอ้ไม่เป็นไรไปหาขึ้นลิฟต์ <laughs> แม่อีทเดินลุยปั้งปั้งปั้งขึ้นไม่ต้องจับราวไม่ต้องง้อใครคือข้อเข่าคือต้องแข็งแรงจริงและพละกำลังคือพร้อมจริงๆวันนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่บอกว่าโอ้โหอยากมีชีวิตเหมือนแม่อีทอยากมีชีวิตที่สดใสมีแต่รอยยิ้มเพราะว่าอะไรสุขภาพเราดีมันแผ่ไปถึงคนรอบข้างจริงคุณป๋อโอ้โหเพราะฉะนั้นวันนี้คุณป๋อก็มาเองแบบนี้และแม่อีทวันนี้ออกมาจากกระปุกแบบนี้
เออเออ อืม อืม กระปุกเลยเออ
ขอโปรโมชั่นที่แรงที่สุดให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะคุณป๋อ
ครับวันนี้โปรพิเศษนะครับสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะครับวันนี้พิเศษจริงๆที่สำคัญคือเป็นโปรแม่อีทเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือซื้อน้ำมันงาดำนำข้าวสุภาพโอสถสี่กระปุกแถมอีกสามกระปุกนะครับได้ถึงเจ็ดกระปุกถ้าทานวันละหนึ่งแคปซูลสามารถทานได้ถึงเจ็ดเดือนเลยแต่ที่พิเศษจริงๆก็คือนอกจากส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วมันแถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับเป็นกระเป๋า shopping bag นะครับกระเป๋าอันนี้ตอนนี้คนเริ่มสะสมแล้วอยาก
ค่ะ
ใช่ใช่
ซื้อเจ็ดชุดอยากได้เจ็ดสีนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ตัวนี้สะสมให้เลยรวมทั้งหมดนะครับได้สองร้อยสิบแคปซูลบวกกระเป๋า
อืม
shopping bag หนึ่งใบนะครับ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ
อ่ะ
พอยลี่ก็ถืออยู่อย่างที่คุณป๋อบอกไปพี่ชัย
กระเป๋าสวยมากอ่ะอืม
กระเป๋าสวยแล้วมาในคุณภาพที่ดียอดเยี่ยมแบบนี้คล้าแบบคล้าสีคล้าลายไปให้สะสมให้ครบแล้วกันพอได้คุ้มมากวันนี้จ่ายทั้งหมดเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าสิบบาทเท่านั้น
และที่สำคัญแม่อีทขอคุณป๋อมาเองเลยว่าโปรโมชั่นนี้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
อย่าปล่อยให้ความปวดเมื่อยข้อเข่าติดหรือรูปร่างข้อต่อผิดรูปมาทำลายคุณภาพชีวิตของคุณขอแนะนำสุภาพโอสถน้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าหกและสารต้านอนุมูลอิสระสูงให้ผลลัพธ์ที่คุณสัมผัสได้จริงช่วยดูแลสุขภาพข้อเข่าลดอาการปวดเมื่อยให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ลองวันนี้สุภาพโอสถน้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าสุภาพโอสถเพื่อสุขภาพข้อที่ดีของคุณ
วันนี้แม่อีทมาตอกย้ำและยืนยันเลยนะคะว่ากระปุกน้ำมันงาดำรำข้าวรุ่นใหม่ที่มีรูปแม่อีทนั้นเป็นของแท้แน่นอน
เป็นไงพ่อกินแล้วเป็นไงมั่ง
กินแล้วก็หายปวดแข้งปวดขาปวดเข่าก็กินดีเพราะว่า
กินดีใช่ไหม เอ่อกินไปกี่กระป๋องละที่ว่าเอามาให้เนี่ย
สามแล้ว
นี่ต้องขอบคุณพี่ป๋อมากนะครับเนี่ย ทำให้พ่อผมเดินป๋อ ดีขึ้นเยอะเลย นี่ของสุภาพโอสถนะครับเนี่ยครับ กินแล้วดี ดีจริง ๆ นะครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุภาพโอสถน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวค่ะหนึ่งกระปุกบรรจุอยู่ที่ สามสิบ ซอฟเจลคุณผู้ชมคะราคาปกติกระปุกละ สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้คุณสั่งซื้อนะคะน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวสี่กระปุกรับเพิ่มฟรีทันทีอีกสามกระปุกได้รับทั้งหมดเจ็ดกระปุก สองร้อยสิบ ซอฟเจลและหากคุณผู้ชมโทรเข้ามาทันในรายการสดๆตอนนี้รับเพิ่มไปเลยค่ะสำหรับกระเป๋าช้อปปิ้งอีกหนึ่งใบคละสีคละลายไปให้มูลค่าใบละสามร้อยเก้าสิบบาทมูลค่าทั้งหมดรวมของแถมนะคะ สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้พิเศษจริงๆค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นและที่สำคัญเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ แอทไซน์ Rabbit Shopping หรือคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้นะคะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสินค้าของเราพร้อมส่งทั่วประเทศค่ะส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะตอนนี้ต้องเรียกว่าแม่อีท fever
เออ
ไม่ใช่แค่อยู่หน้ากระปุกแต่เวลาคอลเซ็นเตอร์รับสายค่ะแม่อีทคนจะบอกว่าเอาน้ำมันแม่อีทเอาน้ำมันแม่อีทแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะแม
โอ้ยรู้สึกยินดีภาคภูมิใจและมีความสุขมากจากการพิสูจน์ที่สิ่งที่แม่อีทพูดไปกว่าจะเป็นน้ำมันแม่อีทได้ขออนุญาตค่ะคุณหมอ
่ ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเป็นน้ำมันแม่อีทได้จนถึงทุกวันนี้มันเป็นบทข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะ
อื
ค่ะ
คะว่า
ม
ของเขาดีจริงเขาเห็นผลจริงและหลายปากที่บอกต่อนั่นมันคือสุดยอดเลยค่ะ
นี
ครับผ่ม
แต่เห็นแม่อีทสดใสแบบนี้ครั้งหนึ่งให้ย้อนกลับไปคุณแม่ขาเคยประสบอุบัติเหตุด้วย
อ๋อ
อือฮึ
ใช่ค่ะเมื่อเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ครับผม
ค่ะ
แม่ตกหน้าต่าง
เออใช่เป็นข่าวอยู่เป็นข่าวอยู่
<laughs> ตาก ใช่ค่ะตกหน้าต่างตากผ้าแล้วก็เอื้อมไปหยิบผ้าแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
รองเท้ามันลื่นด้วยวัยเจ็ดสิบกว่าแน่นอนค่ะคุณหมอบอกว่ากระดูกหักสามชิ้น
โอ้ยเรื่องใหญ่นะแม่นะเออ
จริงค่ะต้องผ่าตัดแต่บทข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่กินน้ำมันงาดำรำข้าวมาสี่ปีแม่มีความรู้สึกว่าอ๋อนี่ที่เราฟื้นตัวได้เร็วแม่นอนโรงพยาบาลสองคืน
อืม เหรอ
ค่ะ
คุณหมอบอกเชิญกลับบ้านได้แล้วครับเพราะแม่ไม่เรียกร้องกินยาแก้ปวด
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่
เลย
อ่า
า
และทำงานหลังจากนั้นพักฟื้นเจ็ดวันแม่ก็ไปถ่ายละครได้มันเป็นบทข้อพิสูจน์เลยว่าอ๋อแม่มาถูกทางและ
โอ้ย อืม
นี่คือการออมสุขภาพแม่
อืม
ค่ะ
กินมาสี่ปีสองเม็ดก่อนนอนไม่เคยขาดเลย
แม่อีทเห็นสวยสดใสแบบนี้มาทานให้เราได้ดูกันในรายการเลยคุณผู้ชมขาว่าเนี่ยคือเคล็ดลับของแม่อีทจริงๆที่แม่อีทรับประทานจริงๆนะคะ
ใช่
นี่เลยครับ
นี่เลยคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าคิดดูสิ
เปิดจากกระปุกเลย
ใช
พี่ชัย
จ้ะ
จากวันหนึ่งเหมือนพล็อตละครเหมือนกันนะ
่
เออ
แม่อีทขับรถด้วยตัวเองไปกองถ่ายขับไกลๆขับต่างจังหวัดเคยถ่ายรายการกับน้องพอลลี่แม่บอกว่าเพิ่งขับกลับจากสุพรรณบุรีแม่ทำมาแล้วคุณผู้ชมและวันนี้จากเห็นท้ายรถเมล์กลายมาเป็นคนอยู่หน้ากระปุกให้คุณผู้ชมได้เห็นวันนี้คุณแม่รับประทานรับประทานง่าย
นี่ นี่ฮะ สองเม็ดนะแม่ใช้สองเม็ดแล้วแม่แม่แม่บอกเราว่าแม่จะทานก่อนนอนทุกวันใช่ไหมครับ
ลื่นปื๊ด ค่ะนี่
นี่
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชมวันนี้พิสูจน์บทพิสูจน์ด้วยตัวแม่อีทเองความจริงหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเอาเอาให้ได้ไม่อยากไปลองไม่อยากเกิดอุบัติเหตุเลย
ถูกต้อง
ยากมากนะคุณผู้ชมสวสูงวัยที่ล้มมาแล้วเคยเห็นไหมคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าสวสูงวัยห้ามล้มเด็ดขาดพี่ชัย
อ่า
อะไรไม่มีเปลี่ยนแล้วนะรุ่นนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ดูแลตัวเองเป็นเบสิกเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าเพราะวันนี้มาพร้อมกับโปรแม่อีทใช้คำนี้บอก
เออ
call center ได้เลยเพราะวันนี้แม่อีทจัดอะไรให้คุณผู้ชมคะ
จัดนี่เลยค่ะ
อุ๊ย
นอกจากซื้อสี่แถมไปอีกสามรวมทั้งหมดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด
กระปุก
ค่
กระปุก
แล้วนี่กระเป๋าที่แม่อีถืออยู่
ะ
อุ้ยแม่กระเป๋าสวยมาก
ทุกวัน ใช่ที่สำคัญนะคะเขาน้ำหนักเบาแต่
อืม
ชอบมาก
ใส่ของหนักได้แม่อี
ค่ะ
อืม
ใส่ทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ขวดน้ำโทรศัพท์มือถือเครื่องสำอางที่เราต้องใช้ประจำวัน
ครับผม
แม่อีทมีทุกสีแล้วคุณผู้ชมนะคะสะสมให้ได้ครบทุกสีอย่างแม่อีทนะคะ
นี่ไง
นี่คือเคล็ดลับจริงๆของแม่อีทแล้ววันนี้สามารถพูดได้เต็มปากเลยพี่ชัยว่า
จ้ะ
นี่คือเคล็ดลับที่จะไม่ลับอีกต่อไปสำหรับการดูแลตัวเองเนาะ
อืม ครับผมแต่เคล็ดลับในเรื่องของการผลิตมาตรฐานต่างๆของคุณป๋อนี่เราไว้วางใจได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับโรงงานเรานะครับก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับเท่าอายุแม่อีทเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับเราเริ่มจากร้านขายยาสุภาพโอสถปัจจุบันนะครับเรามีโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันและโรงงานผลิตอาหารเสริมซึ่งการดูแลร่างกายด้วยอาหารเสริมเป็นการดูแลร่างกายเชิงป้องกันนะครับ
<laughs>
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านเริ่มดูแลร่างกายตั้งแต่วันนี้เลยนะครับที่สำคัญคือโรงงานเราได้รับมาตรฐานทั้ง จี เอ็ม พี เป็น จี เอ็ม พี Follow ตามมาตรฐานยุโรปด้วยนะครับแล้วก็มีไอ
อืม
เอส โอ มีฮาลาลนะครับและเรายังมีแลบวิจัยเป็นของตัวเองอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยบริษัทซี
อืม
ดี ไอ พี นะครับที่ร่วมวิจัยพัฒนาต่อเนื่องนะครับและเรายังมีคลินิกสุภาพโอสถนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคเรื้อรังนะครับแต่ว่าอย่ารอให้ป่วยก่อน
ครับ อืม
นะครับทานตัวนี้นะครับแล้วดูแลร่างกายจะได้แข็งแรงทุกคนครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะสุดท้ายนี้ให้แม่อีทได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่วันนี้เปิดมาเจอกันเนาะพี่ชาย
อืม จ้ะ
คุณผู้ชมขาจำไว้ทุกคนเลยค่ะตัวแม่อีทเองก็เตือนใจและบอกคนใกล้ตัวอยู่เสมอว่าสุขภาพดีนั้นสร้างได้ด้วยตัวของเราเองและการป้องกันนั้นย่อมดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอนที่สำคัญเราจะได้เป็นคนสูงวัยที่ไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับหมอไงคะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยค่ะเริ่มใส่ใจตัวเราเองซะตั้งแต่วันนี้ แม่อีทนี่น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถ ตัวแม่อีทนั้นพิสูจน์แล้วว่าเห็นผลและดีจริงถึงกล้ามาบอกต่อคุณผู้ชมคะใครเริ่มก่อนก็สุขภาพดีก่อนที่สำคัญเมื่อสูงวัยในบ้านสุขภาพดีลูกหลานครอบครัวก็สุขสันต์ใครๆก็อยากมีใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้องครับแม่ครับอ่ะคุณแม่ฝากแล้ว คุณป๋อฝากนิดนึงครับว่าผลิตภัณฑ์นี้เหมาะกับใครที่ควรใช้ครับ
ครับวันนี้เราทำโปรโมชั่นดีๆผมร่วมกับแม่อีทนะครับทำเรื่องการจัดส่งเก็บเงินปลายทางฟรีไม่คิดเงินนะครับแถมกระเป๋าให้และโปรโมชั่นพิเศษสุดๆก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยดูแลร่างกายพร้อมกับเอาข้อมูลเอาวิธีการดูแลสุขภาพเอาแม่อีทเป็นแรงบันดาลใจนะครับทุกคนจะได้ทานน้ำมันงาดำรำข้าวแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันครับ
โอ้โหวันนี้ครบถ้วนจริงๆและต้องเน้นย้ำคุณผู้ชมเลยนะว่าวันนี้คุ้มค่าและเป็นการมาขอบคุณจริงๆได้ทั้งแม่อีททั้งคุณป๋อมาร่วมในรายการรวมไปถึงกระเป๋าคอลเลกชันใหม่พี่ชาย
อืม จ้า
รายนี้เราสองคนยังไม่มีสะสมเดี๋ยวต้องซื้อตุนแล้วเน้นย้ำคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้ซื้อสี่กระปุกแถมสามกระปุกยังไม่พอโทรให้ทันในรายการตอนนี้ได้ไปด้วยค่ะสำหรับกระเป๋าที่แม่อีทบอกแล้วน้ำหนักเบาแต่จุของได้หนักๆเลยคุณผู้ชมค่ะคุณภาพดีๆแบบนี้ทั้งหมดนี้มูลค่า สองพันแปดร้อยสี่สิบบาทแต่วันนี้ลดพิเศษเหลือแค่ หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาทและโปรโมชั่นนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณป๋อแล้วก็แม่อีทด้วยที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอีกครั้งนี่คือสินค้าขายดีจาก Rabbit Shopping อันดับหนึ่งเลยขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
รีบโทรก่อนที่กระเป๋าจะหมดนะแม่จ๋าวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้สุขภาพดีสวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ค่ะ
ะ
ผมพันตำรวจโทวิชาติ ณ ภาโชติตำรวจเกษียณอายุเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้ค่ะ
เดินไม่ได้มา สี่ห้าเดือน
อืม
ทานไปแค่ยี่สิบวันนะผมเดินได้เลย
อุ้ยทานไปไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ถึงยี่สิบวันเดินได้เลย
โอ้สุดยอด
จริงๆยืนยันเลยครับใครเป็นนะหายแน่นอน
นี่นะคะ เหรอ นี่
ไม่ต้องไปผ่าเข่าหรือฉีดยา
นี่
ทานทานงาดำของสุภาพโอสถ กระปุกเดียวท่านจะหายเยี่ยม
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุภาพโอสถน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวค่ะหนึ่งกระปุกบรรจุอยู่ที่สามสิบซอฟเจลคุณผู้ชมคะราคาปกติกระปุกละสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้คุณสั่งซื้อนะคะน้ำมันงาดำและน้ำมันรำข้าวสี่กระปุกรับเพิ่มฟรีทันทีอีกสามกระปุกได้รับทั้งหมดเจ็ดกระปุกสองร้อยสิบซอฟเจลและหากคุณผู้ชมโทรเข้ามาทันในรายการสดๆตอนนี้รับเพิ่มไปเลยค่ะสำหรับกระเป๋าช้อปปิ้งอีกหนึ่งใบคละสีคละลายไปให้มูลค่าใบละสามร้อยเก้าสิบบาทมูลค่าทั้งหมดรวมของแถมนะคะ สองพัน แปดร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้พิเศษจริงๆค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่รักสุขภาพ ให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at sign Rabbit Shopping หรือคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้นะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราพร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ